กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pro Dream League Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแจกเกม Dream League Soccer 2019 นะครับ เป็น mod พิเศษนะครับ mod Dream League Soccer 2017 นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชัน ปี 2016 2017 นะครับ ก็จะเป็นนะครับ มีนักเตะที่เล่นอยู่ใน สโมสร ในตอนนั้นก็คือ อย่างเช่น โรนัลโดนะครับก็อยู่ เรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็เมสซี่ก็เล่นอยู่บาร์เซโลนาในตอนนั้นนะครับ แล้วก็แกเรตเบลครับก็ยังอยู่มาดริดนะครับ แล้วก็สลาตัน อิบราฮิโมวิชครับก็อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือเป็น mod ที่โอ้โหหาโหลดได้ยากมากครับ mod นี้ ก็เนย์มาร์ครับเวอร์ชั่น ผมสีทองครับเป็นเวอร์ชันที่ผมชอบมากครับเวอร์ชันนี้ ก็อยู่เนย์มาร์นะครับอยู่บาร์เซโลนานะครับ ก็จะมีหลุยส์โซเลสด้วยนะครับอันนี้เป็นสามประสาน MSN นะครับแต่อันนี้ ผมก็ซื้อมาไว้ในทีมแล้วนะครับ ผมก็จะลองขายดูนะครับ นี่นะครับ สามประสานครับหลุยส์โซเลสเลโอเนลเมสซี่เนย์มาร์จูเนียร์นะครับเราจะมีอองตวนกรีซมันน์นะครับอยู่แอตมาดริดปัจจุบันก็ยังค้าแข้งอยู่แอตมาดริดนะครับ แล้วก็จะมี อาซานะครับก็ตอนนั้นก็อยู่เชลซีนะครับตอนนี้ก็ แขวนสตั๊ดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยังมี ราฮิมสเตอร์ลิงครับก็ เล่นอยู่แมนซิตี้นะครับ มีโอซิลนะครับอยู่อาร์เซนอลนะครับ แล้วก็โรเมลูลูกากูครับตอนนั้นก็อยู่เอเวอร์ตันนะครับ แล้วก็แฮร์รี่เคนครับอยู่สเปอร์นะครับ ก็ยังมีอิเนสตาด้วยนะครับก็อยู่บาร์เซโลนานะครับตอนนั้นนะครับ แล้วก็มีอีกมากมายนะครับนักเตะที่แขวนสตั๊ดนะครับหรือว่านักเตะที่ ไปเล่นให้ทีมอื่นแล้วนะครับแต่ถ้าคุณสนใจอยากจะได้เวอร์ชัน 2017 นี้ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับนี่นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันนักเตะเก่าๆนะครับ สนามครับอันนี้ก็ อัปเดตสมจริงมากขึ้นนะครับหลังคาก็มีสนิมขึ้น เหมือนจริงเลยนะครับโลโก้นะครับอาจจะไม่เหมือนจริงนะครับแต่ว่าก็เล่นได้นะครับ แล้วก็การเล่นก็คล้ายๆกันกับ Dream League 2024 นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทีมผมก็จะ full team ไว้ ประมาณนี้นะครับ ก็ full ตามใจชอบนะครับ นี่ครับแล้วก็อัพครั้งเดียวเต็มด้วยนะครับ ก็เป็นว่า mod นี้ เป็น mod Dream League Soccer 2017 นักเตะตอนนั้นเล่นอยู่ แต่ละทีมนะครับ เป็น อะไรที่ ดีมากๆครับสำหรับ mod นี้ก็คือผมชอบนะครับ ก็คือผม ชอบในยุคนั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ